ที่ผมเคยเคยแบบเล่นนอกรอบก็แค่สามด่านแรกที่เหลือผมซุยโอ้โหคนโคตรเยอะท่านผู้ชม เป็นร้อย อ้าวเปิดระบบนิรภัยแม่งเลยให้มันแพนิคเล่นวีวอวีวอวีวอเชิญครับคุณบุรุษพยาบาลทุกคนอ๋อมันเป็นมันเป็นอะไรนะออดกดเรียกรวมมั้งกันเถอะ เออแต่แปลกทำไมมันมันไม่ค่อยจะสนใจเราเลยมันเดินผ่านเราไปหน้าตาเฉยเลยพวกหมอพวกอะไร หรือมันไม่เห็นเราไม่รู้แปดศูนย์สี่เจ็ดต้องหาคนที่มีกุญแจแปดศูนย์สี่เจ็ดเพื่อที่จะไขตู้เอกสารแปดศูนย์สี่เจ็ดโอเคกูเจอละเอาโดนัทไปแดกไหมครับคุณหมออย่าหาว่าผมจะรังแกหมอ ไป เรียบร้อย เฮ้ยสัตว์แม่มึง ไอ้เหี้ยหมอ แม่เย็ดตกใจหมด เอาเฮ้ย กุญแจกูยังไม่ได้เอากุญแจเลยหล่นอีกแล้ว ได้มาหนึ่งอ่าสำเร็จเป็นหนึ่งภารกิจครับผม ไปหาห้องเด็กบันทึกเดี๋ยวเน้นภารกิจแล้วกันขี้เกียจมันไล่ฆ่ามันเดี๋ยวมันจะนานเดี๋ยวจะไม่ได้นอนไหนวะโอ้โห เอาไม้กางเขนไว้ในห้องน้ำเนี่ยนะ ถามจริงเถอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก้าสี่สามแปดเยโด เป็นพยาบาลนะครับ อ่ะทีนี้เราเรามาหาวิธีฆ่าเธอกันดีกว่ามีวิธีอ่าอ่าอ่า สวัสดีครับ นี่ ฉากต่อไปนี้เป็นฉากที่ค่อนข้างจะมีความล่อแหลมแล้วก็มีฉากโป๊เปลือยที่เสี่ยงต่อการติดเหลืองแต่ก็ช่างมันเถอะครับผมเพราะว่ายังไงไลน์นี้ผมก็ จะตัดเออไม่สิจะเก็บเอาไว้เฉพาะสมาชิกดู ผมไม่อยากจะให้เด็กๆเอ่อหรือคนทั่วไป รับชมนอกจาก เอ่อ ผู้สมัครสมาชิกเท่านั้นผมถึงจะ ให้ดูได้ มึงอย่าหันมานะ ถ้าหันมานี่ กล้วยห้อยเลยนะ ได้อยู่มั้ง yes อือหือดีแล้วแหละที่มันเอาหน้ายัดเข้ากำแพง ถ้ามึงเอาหน้าออกนี่ก็อุบาทเลยล่ะ เจ้าเจ้า ศพคนเหรอ เฮ้ยเฮียระเบิด ไดนาไมต์ อ๋อระเบิดเวลา อ่าอ่านี่นี่นี่มีมีอันนี้ผมว่าอันนี้ใช้ง่ายกว่าเครื่องยิง เพราะเครื่องยิงกว่ามันจะเล็งกว่ามันจะหันกว่ามันจะอะไรแต่ว่าไอ้นี่ผมว่าง่ายกว่า ถึงแม้มันจะได้แค่ดอกเดียวก็เถอะนะแต่ก็ ไอ้คนมีกุญแจเนี่ย เรียบร้อย สวยงามครับ แล้วเราก็ปล่อยเขานั่งเก้าอี้อากาศไปต่อแล้วกันนะครับ แล้วก็ไปตามทางเราจะทำอะไรมันยากทำไม ไอ้ไอ้ สัตว์หมา หลบอะโคตรพ่อโคตรแม่ มันหลบอะท่านผู้ชม ถ้ามันไม่หลบก็เข้าถึงเต็มเลยเมื่อกี้เนี้ย เอาละหาวิธีแล้วกู ระเบิดไดนาไมต์แม่งเลยไหมเนี่ย yes อืม ว่าจะแล้ว อ๋อ มารับ
There was another,
มารับออกไปจาก
and he was already a step ahead.
โรง พยาบาลแล้วนะครับ
The connection had
อืม